ก็วันนี้จะมาสอนทำภาพแนว Hi-Tech Background นะครับ เป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะครับที่ขายดีในตลาด stock photo ใครที่อยากทำแนวนี้เป็นนะครับ หรือว่าอยากรู้เทคนิคต่างๆ ในการทำภาพแนวนี้ดูให้จบไป วาดพื้นหลังให้มันก่อน นะครับ stroke เราไม่เอานะครับ เราใช้แต่ fill แล้วก็วาดไป ให้พอดี artboard เลยนะครับ ไปใส่สีดำนะ การทำภาพนี้ต้องใช้โหมด RGB นะครับ อย่าใช้โหมด CMYK นะ ใครใช้โหมด CMYK อยู่ไปเปลี่ยนนะครับ ก็ไปที่เมนูไฟล์ Document Color Mode นะครับ ถ้าเป็น CMYK อยู่ก็เปลี่ยนเป็น RGB นะครับ เพราะว่า โหมดสี CMYK เนี่ยมันถ้าทำแนว Hi-Tech เนี่ยมันจะไม่ค่อยสวย ผมเปิด layer ขึ้นมา ทีนี้ตัว Background นะครับ อันนี้มันเป็นสีดำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ ผมอยากให้ตรง บริเวณ ขอบแล้วกัน นะครับ เป็นสีน้ำเงิน เข้มๆหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ตะข่าย Mesh มาช่วยลงสีเป็น Area Area ไป ก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ Mesh Tool นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ขอบนะครับปึ๊บ ทีนี้มันจะมี 2 จุด Mesh ซ้ายขวา ถ้าคุณคลิกที่ขอบแล้ว ตรงนี้มันจะมีจุด Mesh แบบอัตโนมัติไปเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปกดซ้ำ นะครับ เวลาใส่ก็ใช้ลูกศรขาวคลิกที่จุดไปเปิด Swatch Panel ขึ้นมานะครับ แล้วก็ นี่มันจะเป็นสีน้ำเงินไล่ไปแบบนี้ ถ้าผมมาคลิกตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วไปใส่สีน้ำเงิน มันก็จะไล่เสมอกันทั้งแถบ แต่ว่าผมอยากให้บริเวณตรงกลางอ่ะ มันเข้มกว่านี้ หรืออาจจะให้ดำไปเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ผมจะใส่จุด Mesh ไปอีกหนึ่งจุด ก็ไปคลิกเครื่องมือ Mesh Tool นะครับ แล้วก็มาคลิกตรงกลาง ปุ๊บ ตรงนี้ผมก็จะไป จะใช้ดำก็ได้ หรือจะใช้น้ำเงินที่มันเข้มกว่านี้ก็ได้ครับ ก็ double click ที่ fill เนาะ แล้วก็ เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม ครับ ทีนี้ตัว layer เนี่ยผม ล็อกไว้ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันด้วยนะ จะได้ไม่สับสนนะครับ ก็แค่ double click แล้วก็พิมพ์ไปนะ อันนี้ผมก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาปุ๊บ อันนี้ผมจะใส่เป็น ring นะ เป็น ring ผมก็ไปใช้เครื่องมือวงกลมนะวาดไปเลยตรงกลางปึ๊บนี่ นะครับ ไปใส่ gradient นะครับ เอาแบบ default ไปเลยครับที่อยู่ใน swatch panel เนี่ยนะ ปึ๊บ นะครับ แต่ว่าให้เปลี่ยนรูปแบบของ gradient ก็มาคลิกที่ gradient panel นะครับ นะเราจะใส่เป็นแบบนี้นะครับ radial gradient ผมจะทำให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นวงแหวน นะครับ ทีนี้เราต้องใช้ วิชาการปรับ gradient นิดหนึ่ง ใครมีพื้นฐานอยู่แล้วตรงนี้ก็จะไปด้วยกันได้ไม่ยากนะครับ ใครไม่มีพื้นฐานก็อาจจะดูเป็นไอเดียเป็นแรงบันดาลใจไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสอน gradient นะครับ ในเมื่อผมจะทำให้มันเป็นไฟแบบเป็นวงแหวนนะครับ ตรงกลางผมก็จะต้องใส่สีดำถูกไหมนะครับ ผมก็จะเถิบสีขาวออกมา แล้วก็ใส่สีดำเนี่ยตรงนี้ด้วยนะครับ Copy จุดนี้มาเลยก็ได้นะครับ กด Alternate ค้าง คลิกค้างดึงออกมานะครับ แล้วเราก็ปรับ เห็นไหม ปรับแบบนี้นะครับทีนี้ลักษณะของวงแหวนเนี่ยมันจะเป็นเส้นเล็กๆ แล้วค่อยเฟดจางหายไป ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมอยากให้มันดูเป็นลำ คือให้มันหนาๆเลยเพราะฉะนั้นจุด gradient สีขาวเนี่ยคุณ copy มาอีกหนึ่งจุดนะครับ เห็นไหมดูเป็นลำไหมเป็นลำแสงแบบนี้ทีนี้ลองกดลูกศรดำนะครับ แล้วก็คลิกพื้นที่ว่าง ทีนี้ไอ้ขอบดำเนี่ยมันจะเห็นชัดไปนิดนึงใช่ไหมครับไม่แนะนำให้ใช้ opacity คือบางคนจะไปใช้แบบนี้กดสีดำแล้วไปลด opacity จาก 100% เป็น 0% นะครับ บางกรณีเนี่ยมันจะมีปัญหานะ ผมแนะนำว่าให้คุณใช้ตัวนี้จะสวยกว่า ไปที่ transparency panel นะครับ normal เปลี่ยนเป็น screen เห็นไหมครับ สีดำมันจะกลืนไปกับ background คือมันจะหายไป เหลือแต่ไอตัววงแหวนสีขาวเนี่ยเอาไว้นะครับ หรือไปใช้ color dodge คุณจะได้ลักษณะวงแหวนอีกแบบหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมอาจจะชอบแบบนี้ มันจะมีความเป็นนีออนเยอะมากๆเลยเราต้องรู้จักปรับมันด้วยนะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะขั้นแรกเห็นไหมครับ ขั้นแรกคุณก็จะได้อะไรแบบนี้มาแล้ว ความเป็นนีออน ความเป็นเรืองแสงเนี่ย มันก็จะดูเป็น hitech ขึ้นมา ที่ layer นะ ที่ layer ผมก็จะล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็สร้าง layer ใหม่นะครับ ดับเบิลคลิก ตั้งชื่อให้มัน ผมเอาเป็น perspective นะ perspective grid นะครับ เราจะได้รู้วิธีการสร้าง perspective grid ด้วยนะครับ ว่าทำยังไงนะครับผมไปที่ตัวนี้คลิกค้างที่ line segment tool นะครับ จะเจอตัวนี้ครับ rectangular grid tool แบบนี้เลยนะ ให้คลิกค้างนะครับ คลิกค้าง มันจะมาเป็นตาราง grid สำเร็จรูปเลยนะครับ ทีนี้เวลาคุณคลิกค้างแล้วลากเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะครับ กดลูกศรขึ้นบนคีย์บอร์ดจะเป็นการเพิ่มแถว ลูกศรขวาบนคีย์บอร์ดจะเป็นการเพิ่มคอลัมน์ ให้ทำแบบนี้จนกว่าคุณจะพอใจอะว่าคุณอยากได้ grid หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นะแล้วค่อยปล่อยปุ๊บ พอปล่อยเสร็จ stroke นะครับให้ใส่สีขาว นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เห็นไหม อาจจะเพิ่มหน่อยก็ได้นะครับเพิ่มความหนาของ stroke นะ ผมตอนนี้มันเป็น1จะเพิ่มเป็น2 3เพื่อให้มันเห็นชัดขึ้น นะครับบางที1มันจะบางไป หรือว่า4 5ก็ยังได้นะเนี่ยทีนี้คุณก็เลือกไว้นะ กดตัว E 1ทีนะครับตัว E เป็น shortcut ของเครื่องมือ Free Transform นะครับ มันจะมีกล่องเล็กๆโผล่ขึ้นมาตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็นตัวนี้นะให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ Perspective Distort คลิกไปเลย พอคุณคลิกแล้วที่ฐานนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้คลิกค้าง แล้วยืดออกแบบนี้ เห็นไหม ง่ายๆเลยคุณก็จะได้เส้น grid แบบ perspective ขึ้นมาแบบนี้ทีนี้คุณลองไปที่ transparency panel นะครับไปเปลี่ยนเป็น overlay ก็ได้ครับ นะผมจะเอาอันนี้ไปไว้ด้านบนด้วย นะครับก็ทำแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับคลิกขวาที่ grid นะครับ transform reflect เลือก horizontal นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นะกด copy นะครับ แล้วก็ลากมาไว้ข้างบน ยังไม่ต้องคำนึงถึงว่าเอ๊ะมันจะเท่ากันไหมคุณทำแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วคุณก็เลือก grid ทั้งบนและล่างนะครับคลิกขวากรุ๊ป พอมันเป็นกรุ๊ปเดียวกันแล้วเนี่ยคุณก็จัดให้มันอยู่ตรงกลาง นะครับ ใช้ตัวนี้เห็นไหม vertical align center มันก็จะขยับให้ นิดนึงนะครับมันก็จะเท่ากันก็จะใช้สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยม นะ มาวาด ให้ซ้ายขวาเนี่ยชนกับขอบ artboard ไปเลยนะแบบนี้ให้มีความหนาสักนิดนึงนะครับ แล้วเราไปใส่ gradient เข้าไปนะครับ ใส่ที่ fill นะดูดีๆนะ ปึ๊บ ทีนี้ใส่ที่ fill เนี่ยผมอยากให้สีขาวเนี่ยอันนี้สีขาวจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะผมก็มาเปลี่ยนองศาที่ gradient panel ตรงนี้นะครับผมใช้ไป90นะครับคุณใช้90แต่อยากให้สีขาวมันอยู่ข้างบน นะครับคุณก็มาใช้ตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ reverse gradient นะหรือถ้าคุณอยากจะให้มันสีขาวอยู่ด้านบนตั้งแต่แรกตรงนี้มันก็ควรจะเป็นลบ90อันนี้ผมพูดถึงเผื่อในกรณีที่อาจจะคลิกผิดนะครับผมจะใช้พื้นที่สีดำเยอะหน่อย นะครับ ไล่มาแบบนี้ นะครับ แล้วก็ไปที่ transparency panel นะครับ ไปเปลี่ยนจาก normal ให้เป็น color dodge จะเพิ่มขาวอีกหน่อย ให้มันดูแบบให้มันดูจ้าๆนิดนึงนะเอาสักประมาณหนึ่งก็ได้ครับ ถ้าลากขาวเยอะมันก็จะจ้าแบบนี้ไปเลยนะ ก็แล้วแต่ชอบนะ แล้วผมก็จะ copy นะ copy ไปไว้ข้างบน เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราใช้ rotate ก็ได้ครับ ง่ายๆเลย rotate ธรรมดานี่แหละนะกดชิปเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ล็อกให้ตรงระนาบ เห็นไหมตอนนี้คุณก็จะได้ลักษณะนี้มาละทีนี้มาดูที่ layer นะครับ layer ตัวนี้ ผมจะล็อกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมา ปึ๊บ นะตรงนี้ผมจะใส่เป็น dot ละกันเนาะ dot line นะครับผมจะใช้ดินสอวาดนะครับ กดปุ่ม N บนคีย์บอร์ดไป1ทีนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ อยู่ใต้ Shaper Tool นะครับ เป็นดินสอนะ แล้วก็ ก่อนวาดเนี่ยให้ดับเบิลคลิกไปก่อน1ทีเพื่อเช็คว่า Fidelity นะครับ ให้มาอยู่ในบริเวณนี้แล้วกันนะครับ Smooth เนี่ย ตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ กดโอเคไปนะเราไปทำงานกับ stroke นะครับ fill เรา none ไป stroke เราใช้ เอาเป็นสีขาวแล้วกัน นะครับ แล้วก็วาดไปลักษณะนี้ ให้เส้นมันเชื่อมกันนะครับ มาถึงจุดแรกเนี่ยมันจะมีวงกลมขึ้นมา แล้วก็ปล่อยเลยเนี่ยเส้นมันจะเชื่อมกัน ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับที่ stroke ผมเพิ่มความหนานิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะครับ กด dash line กด dash line นะครับ มันจะเป็นเส้นประ แบบนี้ครับ มันยังไม่ได้เป็นจุดใช่ไหมทีนี้การที่จะทำให้มันเป็นเส้นจุดๆนะครับ ที่ dash เราใส่0นะ ส่วน gap เนี่ยก็เป็นระยะห่างระหว่างจุดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือตรงนี้ครับ round cap เห็นไหมเป็นเส้นจุด ผมอยากให้จุดมันถี่หน่อยก็มาปรับตรง gap เอาสัก 20 นะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาของเส้น เนี่ยครับประมาณนี้ แก้ทางเส้นนิดนึงนะ มันหยักๆไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ใช้ลูกศรขาวแก้ได้นะครับเนี่ย คลิกที่จุด anchor point นั่นแหละ แบบนี้ดีกว่า ประมาณนี้ ก็ copy นะมาอีกชิ้นหนึ่งครับ ก็เลือกไว้เนาะ Ctrl C Ctrl F ก็ได้ครับแล้วก็ย่อเข้ามาแบบนี้ นะครับ อาจจะ rotate ให้มันเป็นคนละด้านกัน นะครับ แล้วคุณก็เลือกทั้ง 2 ชิ้นเอาไว้ กด Ctrl Alternate B นะครับ ก็คือ การทำให้มัน blend เข้าหากันนะครับ หรือไปใช้ตัวนี้ก็ได้ Object Blend แล้วก็ Make ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้จะทำให้มันเป็นหลายเส้น ก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ Blend Tool ถ้าคุณไม่ใช้ตรงนี้คุณเข้าที่เดิมเมื่อกี้ก็ได้ เมนู Object Blend แล้วก็ Blend Option นะมันจะมาหน้าต่างนี้ที่เดียวกัน นะครับ ตรงนี้เราเลือกเป็น Specify Step นะ มันมีเส้นเดียวคั่นตรงกลางก็เพราะว่ามันเป็นเลข1นะผมจะเพิ่มเป็น 10 นะครับแล้วมากดอัปเดตที่ Preview ตรงนี้ นะครับเป็น 10เห็นไหม เอาเยอะหน่อยก็เพิ่มไปครับ เอาสัก 20 ก็พอ นะครับ กดโอเคมา ทีนี้เส้นที่อยู่ด้านใน ผมอยากให้มันค่อยๆเฟดจางเข้าหาด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ลูกศรขาวคลิกที่เส้นในนะครับ เนี่ยนะ อาจจะไปลดเวทลง แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็ ไปที่ transparency นะครับ ไปเลือกเป็น overlay ซะ เอาละก็มาที่ layer เหมือนเดิมนะครับ ล็อกเอาไว้นะ อันนี้จะเป็น layer สุดท้ายแล้วนะครับ create new layer ปึ๊บ ผมตั้งชื่อเป็น light beam แล้วกัน นะครับ light beam เป็นเหมือนกับเป็นลำแสงนิดนึงนะครับ ผมจะใช้ mesh นะ ก็วาดสี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ แบบนี้ ใส่สีดำนะ ใส่สีดำปึ๊บ แล้วก็ไปที่ Object นะครับ Object Create Gradient Mesh ผมเอาตามนี้ไปเลย Row แถวแนวนอนนะครับ เป็น 5 คอลัมน์แถวแนวตั้งเป็น 3 นะ คือถ้าคุณเข้าใจวิธีการแล้วคุณอาจจะไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้นะ ก็ไปพลิกแพลงเอานะครับ อันนี้กดโอเคไป ผมใช้ลูกศรขาวนะครับ จิ้ม ที่จุดตัด แล้วก็ไปใส่สี นะ บีบเชฟมัน เอาเป็นประมาณนี้นะครับ ผมบีบเชฟมัน ผมก็จะ Copy วางให้ขอบมันติดกันชิดกันเลยแบบนี้ Rotate มาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ ให้มันสลับกัน ตรงนี้ก็ Copy มา ให้มันชนกัน เนี่ยครับให้มันเป็นลักษณะนี้ แล้วคุณก็เลือกไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เฉพาะตัวสีสีเนี่ยนะ กรุ๊ปเอาไว้เลยนะครับ Object Group หรือว่ากด Ctrl G ก็ได้ นะครับพอกรุ๊ปแล้ว ไปกดตัว E นะครับก็คือจำได้ไหมครับ Free Transform ไปใช้ตัวนี้ Perspective เหมือนกัน ผมคลิกค้างที่มุมด้านล่างขวามือ นะครับ แล้วก็ทางออกมาแบบนี้ ก็เอามาวางไว้บริเวณนี้ก็ได้ครับ แล้วตรงนี้ที่ Transparency ไปใช้ Color Dodge ก็จะได้อะไรที่เป็นแสงระเบิดออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้คุณน่าจะจับวิธีการได้แล้วนะครับ ถ้าลองครั้งต่อไปคุณก็ลอง adapt ดูนะ ขออีกฝั่งหนึ่งด้วยก็ copy มาแล้วก็ rotate นะครับ แบบนี้ไปเลย เลือก 2 ชิ้น Ctrl C Ctrl F นะครับ ก็คือ Copy ซ้ำแล้วให้วางที่เดิม คุณก็ rotate พร้อมกัน 2 ชิ้นมาไว้ที่แนวตั้ง ตรงนี้มันเกินออกนอก artboard ผมก็จะ ไปใช้สี่เหลี่ยมนะครับ วาดให้เท่ากับขนาด artboard ที่คุณตั้งเอาไว้เลย ก็เลือกสี่เหลี่ยมที่วาดใหม่เอาไว้ เลือกตัวแสงระเบิดเนี่ยเอาไว้นะครับ ทั้งคู่นะคลิกขวา make clipping mask ปุ่ม ก็จะเป็นการเก็บส่วนเกินที่อยู่ด้านนอก artboard นะครับ ส่วนตัว grid ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันล็อกอยู่ใช่ไหมปลดล็อก นะครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมเสร็จคุณก็เลือก grid เอาไว้ คลิกขวา make clipping mask ใครยังไม่รู้จักการเก็บแบบนี้โดยใช้ clipping mask นะครับ ผมมีทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ไปดูได้เลย ก็จะได้เทคโนโลยีหรือว่า Hi-Tech Background นะครับ อย่างง่ายขึ้นมานะครับ1ชิ้นแล้วลองเอาไปทำกันดูนะครับผม ไม่น่ายากจนเกินไปเนาะลองเอาไปทำกันดูนะครับสงสัยตรงไหนติดขัดตรงไหนก็สอบถามเข้ามาที่คอมเมนต์หรือว่าจะแอดไลน์นะครับติดตามเพจ Facebook หรือว่าใน TikTok นะครับ ตามที่ผมขึ้นเอาไว้เลยนะครับผมอาจารย์ขุนพลจากขุนพลกราฟิกนะครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ